นี่กล่องสุ่มลิซ่า Lucky Mystery Box
เราดูดิ
เฮ้ยอย่าจับ
เออ น้องชาร์ปกว่าจะนอนได้เอาเข้านอนตั้งแต่เที่ยง นอนได้ก็ห้าโมงเย็นแล้วชวนไอโดไปเล่นดีกว่า เอ้าโดไปไหนเนี่ยเอ้าประตูก็เปิดทิ้งไว้นี่ สงสัยต้องออกไปวิ่งเล่นแน่ๆเลยอะรอกลับมาก่อนนะนี่แกโดนแน่ อืม แล้วแกเอากล่องอะไรมาวะ
นี่กล่องสุ่มลิซ่า Lucky Mystery Box เดี๋ยวจับเปล่าลิซ่าฉันเห็นว่ามันแกเล่นตุ๊กตุ่ม นี่ดูนี่ นี่ดูดิ
ฉันจะดูอะไรใกล้ๆก็ต่อเมื่อเป็นมือถือหรือทีวีเท่านั้นเว้ยแกคิดอย่างนี้แกถึงโง่ดักดานอ่ะ อืมเฮ้ยโดข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะฉันเห็นมันขายอยู่ข้างโรงเรียนอ่ะคนขายเขาบอกว่ามันเป็นกล่องสุ่มของเกี่ยวกับลิซ่า
โอ้ยน่าสนใจแฮะ เราดูดิ
เฮ้ยอย่าจับ
เออ
ดูสายตามือห้ามแตะเข้าใจเปล่า นี่
อะไรเนี่ย
แกห้ามเอามือเกินมาเส้นนี้เข้าใจเปล่า แกแล้วนะ เฮ้ย แกห้ามเอามือมาเกินเส้นของฉันคนอย่างแกไม่เหมาะกับลิซ่าหรอกแกไม่ได้ตุ๊กตุ่นแกนั่นไป แกะแล้วที่เกลือ อืม
เฮ้ยฉีกเลยดิฉีกเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมือมาจับสิเฮ้ยกล่องเป็นอะไรปะเนี่ยเฮ้ยดูแต่ตางเดียว ว้าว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  โอ้ยสวยสวยสวย โอ้ยมีชั้นหนึ่งด้วยอะว้าว เฮ้ย เฮ้ยโอ้หลายชั้นว่ะ โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกระติกน้ำเหรอเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ว้าวไม่รู้จักแฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนี่อะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ
เฮ้ยเขีย้นว่าลิซ่าด้วยอ่ะ
ย เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
โอ้
ฮะดู
โอ้
เฮ้ยนี่ก็เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้เอาเก็บไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยดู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 
เฮ้ย
มันมีเป็นเล่มเลยอ่ะมีเป็นหนังสือเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้มีอะไรข้างในไม่รู้อ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหยังสวยเลยอะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอันสุดท้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยบัตรอะไรไม่รู้
เฮ้ย
บัตรอะไรไม่รู้
มีบัตรด้วยอ่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นกระดาษไว้เขียน
นี่สมุดโน้ตเหรอ
เฮ้ยนี่ครบแล้วครบแล้วดูดิ
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เยอะเลยอ่ะโอ
เฮ้ยเฮ้ยฉันว่านะไอ้นี่เป็นบัตรประชาชนของลิซ่าแน่เลยอ่ะลิซ่าเห็นความสำคัญของฉันเนี่ยก็เลยให้มา
้
โอ้โหดูดิมีทั้งหน้าข้างหลังเลยเฮ้ยเฮ้ยเอานี้อะไรเนี่ยมาดูหน่อยสิ เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
เป็นรูปลิซ่า
โอ้ โอ้ยคนน่ารักอ่ะ
เอออุ้ยของดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออใช่
เฮ้ยน้องชา
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเก็บสิครับ
เฮ้ยไม่ต้องจับไม่ต้องมายุ่ง เข้าไปนี้ ไม่มีไม่มีไม่ได้เล่นอะไรเลยพี่อ่ะไปก่อนนะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ไปซื้ออีกดีกว่า
A few minutes later.
โอ้ยกว่าจะเอาน้องชาร์ปนอนได้ เล่นเอาเสน่ห์เลย
นี่อะรูปลิซ่าพร้อมลายเซ็น
โอ
ลิซ่าเซ็นเองกับมือเลยนะเว้ย
้ เฮ้ย
เจ้าของร้านเขาบอกว่ามีแค่สิบแผ่นในประเทศไทยเท่านั้นนะเว้ยแล้วฉันก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้มา
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอวะ
เออ
แต่เอ๊ะแพ็กเกจจิ้งทำไมมันดูก้องแก๊งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เขาก็ต้องทำให้มันเป็นอย่างนี้ดิเพื่อตบตาไง ถ้าคนรู้ว่าเป็นของจริงนะเขาก็ต้องแห่มาซื้อกันหมดอยู่วะแล้วฉันก็อดไง ไม่รู้เรื่องเลย แกะดูดีกว่า อุ้ยไม่แกะนะ
เฮ้ยฉันขอดูบ้าง
เฮ้ย อย่าจับ บอกต้องให้บอกกี่รอบนะ โอ้ แกดูนี่ดิ รูปลิซ่าพร้อมลายเซ็น เซ็นเองกับมือด้วย
โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยฉันอยากได้บ้างอ่ะ
อยากได้แกไปซื้อเองดิร้านอยู่ข้างโรงเรียนน่ะแต่ไม่รู้หมดยังนะ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ ว้าว ลิซ่าลิซ่าจัน
ฉันรีบไปซื้อดีกว่า อ่ะนี่จะร้องไห้ไปทำไมเมื่อกี้ พ่อค้าเขาจะปิดร้านอ่ะเขาเลยลดราคาให้ฉันหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะแกซื้อมาเท่าไหร่หรอ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหฉันซื้อมาสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะเว้ย และอีกอย่างนะเนี่ยของแท้จากจีนเลยเว้ย
ของแท้จากจีน
ใช่ อ่ะฉันให้แกแผ่นหนึ่ง
นั่นมันของปลอมนี่หว่าจะไม่เอาหรอกของปลอมอ่ะเฮ้ยแกไปเลยไปละไม่ใช่หรอกของปลอมนะ
อะไรวะ
ใหญ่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 